สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกันในคาบวิชาสุขศึกษานะครับ ในสัปดาห์ก่อนนักเรียนได้เรียนไป เรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการตามวัย นะฮะตั้งแต่วัย ก่อนคลอดวัยทารกวัยปฐมวัยนะฮะจนถึงวัยชรานะครับว่ามันมีการเจริญเติบโตอย่างไร แล้วก็มีพัฒนาการอย่างไรนะแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยจะให้มี การเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะฮะออกกำลังกายนะครับ แล้วก็พักผ่อน ให้เพียงพอนะฮะนักเรียนก็จะมีการเจริญเติบโตที่ สมวัย นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวครูไทยจะมาสอนเรื่องนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ การเจริญเติบโตนะฮะเปรียบเทียบน้ำหนักส่วนสูงการเจริญเติบโตว่าเราอยู่ใน น้ำหนักส่วนสูงในเกณฑ์ที่เท่าไหร่นะครับ จะมีกราฟให้นักเรียนดูในหนังสือของนักเรียนมีนักเรียนดูประกอบเลยนะครับ แล้วก็ทำตามได้เลย นะครับไปดูกันเลยครับ ครับนี่คือกราฟนะครับที่เป็นกราฟแสดงการอ้างอิงการเจริญเติบโตนะฮะของ นักเรียนนะครับในช่วงวัยต่างๆนะครับ ว่าเราต้องอยู่ในเกณฑ์ไหน ถ้าเป็นเกณฑ์สีส้มเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะน้อยกว่าเกณฑ์นะฮะ นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยส่วนใหญ่จะตามเกณฑ์นะฮะ นะทีนี้ในหนังสือของนักเรียนเนี่ยมันมีนะครับกราฟทั้งเป็นของผู้หญิงและของผู้ชาย ถ้าเป็นของผู้หญิงนักเรียนก็ต้อง เอาไป ตรวจหรือว่าเปรียบเทียบของผู้หญิง นะฮะแต่ว่าวิธีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำตามครูนะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก่อนก็คือน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็อายุนะครับ ถ้านักเรียน รู้เนี่ยมันก็จะง่ายนะครับอ่ะเหมือนครูสาธิตให้นักเรียนก่อนสมมุติว่านักเรียนมีอายุ 9 ปี เอาน้ำหนักก่อนนะครับ 9 ปีนะฮะ น้ำหนักของนักเรียนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 25แบบนี้นะครับ นักเรียนก็เอา ดินสอไปวางที่เลข 9 9 ปีนะครับ โยงขึ้นไปปุ๊บให้ตรงกับหมายเลข 25 ของน้ำหนักที่อยู่ข้างหน้านะครับ ให้ตรงกับหมายเลข 25 มันอยู่ในสีเขียว ถ้ามันอยู่ในสีเขียวแบบนี้หมายถึงว่าน้ำหนักของนักเรียนเนี่ยตามเกณฑ์ นะฮะ ต่อไปเรามาดูส่วนสูงนะครับว่ามีส่วนสูงตามเกณฑ์หรือไม่ นะฮะนักเรียนอายุ 9 ขวบเหมือนเดิมครับ เอาดินสอวางไปที่เลข 9 นะเอาดินสอวางไปที่เลข9สมมุติว่านักเรียนเนี่ยนะครับ ส่วนสูง 130 นะ นักเรียนก็อยู่ที่หมายเลข 9 โยงขึ้นไปให้ตรงกับส่วนสูงตรงนี้นะครับ ดูหมายเลข โยงขึ้นไปให้ตรงนะครับ กับหมายเลข 30 ถ้ามันตรงกับสีเขียวแบบนี้นะเห็นไหมตรงแล้วนะครับ ตรงแล้วนะครับ นะครับ หมายถึงว่าส่วนสูงของนักเรียนเนี่ยนักเรียนมีความสูงตาม เกณฑ์ นะฮะ นะครับ ไม่ยากเลยนะ นักเรียนลองทำดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนะนักเรียนทำกันได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักหรือยังไม่ได้วัดส่วนสูง นักเรียนก็ ไปชั่งแล้วก็วัดแล้วก็นำมาเปรียบเทียบ นะครับ นักเรียนจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยมี การเจริญเติบโตเป็นแบบไหนนะฮะตามวัยหรือไม่นะครับ ตามเกณฑ์หรือไม่ครูไทยบอกแล้วว่าถ้านักเรียนอยากที่จะมีการเจริญเติบโตนะครับ ตามเกณฑ์เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะฮะรับประทานอาหารที่ มีประโยชน์ นะฮะ ต่อไป2ก็คือต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับ ในการออกกำลังกายแต่ละวันเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยออกกำลังกายอย่างน้อยแล้วเนี่ยนะครับ วันหนึ่งสัก 30 นาทีนะฮะหรือถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็เวลาออกกำลังกายเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับ วัยของตัวเอง นะฮะ ต่อไป 3 ก็คือการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการ ที่เรานอนหลับ เพราะในช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยนะครับ โกรทฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ มันจะผลิตขึ้นมาโกรทฮอร์โมนเป็นโกรทที่ ทำให้เรามีการเจริญเติบโต นะฮะ และนี่คือช่วงที่ การนอนหลับเป็นช่วงที่ เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ถ้านักเรียนทำได้3อย่างนี้นะครับ อาหารออกกำลังกายพักผ่อนนะฮะ นักเรียนก็จะมีการเจริญเติบโตที่ สมวัย นะครับ นะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับนะเรื่อง กราฟแสดงการเปรียบเทียบนะครับ น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็ อะไรที่ทำให้มีร่างกายเจริญเติบโตสมวัย นะครูก็บอกไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับครูไทยก็ ขอจบ การสอนไว้เพียงแค่นี้ นะฮะเจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับคาบนี้ สวัสดีครับ